ครูกับบอสก็เลยบริจาคร่างกายนะคะแม่ปุ้ยก็บริจาคร่างกายกับครูด้วยนะคะทีนี้ทุกคนทำไมครูถึงเล่าให้คุณฟังมันดูเป็นเรื่องซึ้งมันดูเป็นเรื่องที่แบบถูกเซนซิทีฟแต่ทำไมครูไม่มีน้ำตา เพราะครูกลับไปเปลี่ยนความคิดครูใหม่หมดแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนร้องไห้ทุกครั้งที่ไลฟ์แบบนี้ ร้องไห้แบบเอาไม่อยู่เลยทุกคนน้ำตามาแบบดื้อมาแบบนี้ค่ะ ทุกคน แต่ทุกวันนี้เรารู้แล้วไงคะทุกคนเราปฏิบัติธรรมมาเก้าปี สวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรมะเรารู้เลยว่าเกิดแก่เจ็บตายธรรมดามากเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปธรรมดามากแม่ครูแค่โชคดีไปอยู่บนสวรรค์ก่อนเดี๋ยวครูก็ไปอยู่บนสวรรค์ตามแม่เพราะครูพูดกับยมบาลแล้วว่าหนูไม่ไปนรกนะหนูขอจองสวรรค์หนูจองพื้นที่สวรรค์ไปแล้วเพราะว่าหนูจะทำบุญเยอะๆอะไรเป็นบุญหนูจะสร้างหนูจะทำอะไรช่วยเหลือคนช่วยเหลือ อะไรได้หนูจะทำอะไรที่จะทำคนทำให้คนรวยได้อะไรที่ทำให้คนมีความสุขได้หนูจะทำเพราะหนูจองพื้นที่บนสวรรค์ นี่คือสิ่งที่ครูตั้งเป้าหมายจนถึงกระทั่งตาย วันนี้คุณน่ะตั้งเป้าหมายว่าจะรวยร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน คุณลืมตั้งเป้าหมายว่าตายแล้วจะไปไหนหรือเปล่า วันนี้เรามีชีวิต เราจะไปร้อยล้านเราจะไปพันล้านเราจะไปหมื่นล้าน เส้นทางการไปของคุณมันเป็นทางแห่งนรกหรือทางสวรรค์ ครูอะค่ะกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ก็จริงแต่ครูกลับไปเปลี่ยนความคิดในอดีตว่ากูจะรวยกูจะเอากูจะเงินเงินเงินกูจะไม่สนใจใครกูจะไม่สนใครกูจะไม่มองใครจะเงินเงินเงิน มันกลายเป็นเรามองมุมมองของการหาเงินในสมัยก่อน ใครจะเจ็บใครจะป่วยก็รักษากันไปไม่ได้ไม่ได้สมมติเนาะลูกคนนี้ป่วยพ่อคนนี้ป่วยไม่ได้ไปเจ็บกับเขาครอบครัวเขาไม่ได้ครอบครัวเราเราไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะช่วยเงินไปห้าพันอ่ะอ่ะครอบครัวนี้ป่วยอ่ะไปห้าพันช่วยครอบครัวนี้ไปอ่ะไปหมื่นนึงอ่ะอันนี้ แต่ความรู้สึกเรามันไม่ได้แบบอะไรเลยเฉยๆ แต่ทุกวันนี้ค่ะ การที่ครูจะไปเป้าหมายพันล้านหรือหมื่นล้านน่ะ เส้นทางการไปสู่เป้าหมายในตอนที่เราเป็นคนเนี่ย เราต้องตั้งเป้าหมาย ให้กับอีกภพชาติหนึ่งไปในตัวเลยค่ะ คือฉันจะจับจองพื้นที่ไปสวรรค์เท่านั้น ถ้าฉันไปสวรรค์แล้วค่อยว่ากันว่าจะให้ฉันเกิดหรือไม่ต้องให้ฉันเกิดหรือว่าอะไรก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันไปตัดสินกันแต่ตอนนี้ฉันขอให้เส้นทางเดินของฉันเป็นเส้นทางไปสู่ความสำเร็จในภาคพื้นดินและก็ความสำเร็จสู่ภาคพื้น ที่อยู่บนฟ้า เพราะฉะนั้นค่ะทุกคน คุณจงกลับไปจำให้ได้ว่าวันนี้คุณติดอะไรไม่ต้องอาย เพราะคุณไม่ได้ออกมาเล่าเหมือนครู แค่คุณกลับไปนอนนึกว่า คุณมีอะไรติดขัดกับพ่อแม่ที่คุณรู้สึกผิดบาปไหม คุณเคยสำนึกสักนิดนึงไหมว่าเฮ้ยครูบาอาจารย์คนนี้ให้วิชากูมากมายก่ายกองเลยอะแต่ทุกวันนี้ทำไมกูนั่งนินทาอาจารย์คนนี้วะว่าหูยห่วยแตกสอนแล้วตัวเองทำได้หรือเปล่าเฮ้ยหรือวันนี้เรายังมาพูดว่าทำไมพ่อเราไม่ไม่เหมือนพ่อคนอื่นวะทำไมแม่เราเป็นอย่างนี้วะทำไมพ่อแม่เราไม่รวยเหมือนพ่อแม่คนอื่นวะเรามีโมเมนต์อะไรที่มันทำให้เราคิดแบบนี้อยู่ไหมหรือให้กูเกิดมาทำไมวะเกิดมาแล้วก็ยากลำบากแสนเข็ญกูไม่ได้อยากเกิดเลยนะเนี่ยเกิดมาแล้วก็ต้องมาสู้ชีวิตเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างนู้นอย่างนี้คุณเคยคิดแบบนี้ไหมถ้าคุณเคยคิดอยู่ๆคุณคิดเองไม่ได้ค่ะมันคือจิตใต้สำนึกที่คุณสะสมตั้งแต่คุณเกิดเลยถ้าวันนี้คุณไม่สามารถคุณไม่มีทางที่คุณจะไปแก้ไขพ่อแม่คุณได้คุณไม่มีทางจะไปแก้ไขครูบาอาจารย์คุณได้คุณไม่มีทางจะกลับไปแก้ไขเพื่อนคุณได้ที่มันหักเหลี่ยมโหดทรยศคุณครูเนี่ยโดนเพื่อนแทงข้างหลังอ่ะพุนมาหลายแผลมากทุกคนคือเจ็บเลือดสาดเดินแทบไม่ได้อะค่ะในวันที่ครูแบบว่ากูจะเอาคืนกูจะเอาคืนทุกวันนี้ทุกคนเชื่อไหมว่าครูให้อภัยครูรู้สึกขอบคุณถ้าไม่มีเขาเราไม่มาจุดนี้เพราะเขาทำให้เราเปลี่ยนเส้นทางมาจุดนี้เราต้องกลับไปขอบคุณเราไม่สามารถเดินไปฉันขอบคุณเธอนะไม่เรากลับเข้าไปแล้วเปลี่ยนความคิดเราทำไมครูถึงประสบความสำเร็จเพียงแค่ไม่กี่ปีสำเร็จมันในชาตินี้ทำให้ตระกูลครูได้เห็นว่าครูรวยจริงๆแล้วครูมั่งมีครูแบบสำเร็จจริงๆจากการที่ครูอ่ะไม่ต้องเดินถอยหลังเลยไม่ต้องย้อนกลับไปในอดีตเลยทุกคนแค่ครูเปลี่ยนในความคิดของครูอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นเราต้องจูนจิตตัวเองค่ะทุกคนแล้วเราจะเปลี่ยนมันได้แบบมหาศาลมาก